สวัสดีครับวันนี้อยู่รายการ Max BlackStar แล้วครับ อยู่เกม Battlefield 3 โหมด Co-op ครับ แล้วเอ้ย นี่ mission 2ครับ ซึ่งคนขับผมว่าเป็นพุต <laughs> ตาคุงครับ ซึ่งเขาไม่มีใบขับขี่ครับ
โอ้ โอ้ mission fail เลย
ไอ้นี่เราไม่ได้เอาจริงครับแต่พี่ตาขับเรายังไม่เอาจริงครับมันแบบ <laughs> มัน พี่ตาเขาไม่มีใบขับขี่
ใช่ยังไม่มีใบขับขี่ฮะ
เออ
เย้ได้ยิงสักที
<laughs> เดี๋ยวรอยเพื่อนมาละ ถ้าผมไปเป็นชนมานี่มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ลองดูฮะ โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างสวยอ่ะ พี่ไต่เห็นลำข้างล่างไหมทำไมมันบินแบบเหมือนจะชนละ
เขาเรียกว่าคนขับเซียนด้วย
เราจอดมั่งเราจอดมั่ง เฮ้ยใครอะ บุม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  Incoming มันมาแล้ว เราต้องทำเวลาให้เร็วนะ
เราต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะฮะ คือให้อุ้มยิงคนเดียว
เอ้า ยิงดิผมยิงกระสุนหมดรีโหลดอยู่ มองไม่เห็นเลยว่ะ ว่ามันยิงกันอยู่ตรงไหนเออเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เออเนอะ อุ้มไปไหนอุ้ม
เวียนเครื่องเลย
นะไปรีเครื่อง
ฮะ เอ้ย ทำไมวะ
เอ้า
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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอุ้มทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร งงเลย เฮ้ย ผมไปทำอะไรวะ เอ้า
เดี๋ยว ได้ขับแล้ว มึงขับมึงขับยังไงวะมึงขับยังไงวะ
ขึ้นดิขึ้นดิมันอยู่ยังไงเนี่ย บิน บิน ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งก็ไม่มาช่วยเลย
<laughs>
ผมบอกแล้วให้พี่จ๋าขับมีฮา แบบนะ
บอกแล้วว่าฝีมือขับอะเยี่ยมยอด
ได้ขับสักทีหนึ่ง
โอ้แม่งทำไมมันขับยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถ้าเกิดเลื่อนเมาส์ลงมันหักหัวไปหน้าแบบนี้ไงถ้าเกิดเลื่อนเมาส์ขึ้นมันก็หักหัวขึ้น ผมไปก่อนเพื่อนละ ขี้เกียจรอมาละยิงดักไว้ก่อนเลย ยิงดักไว้ก่อน
โอ้โห วันนี้อุ้มไปไหนวะ
ไม่ ไป
โอเคเล่นเกมยาวเลย
ตอนเย็นด้วย
โอเคได้ได้ ยิงต้นไม้ต้นไม้ไม่พัง
ต้นไม้อื่น
ยิงตึกนี่ตึกพังถ้าเรายิงเพื่อนเองจะเป็นไงฮะ
จอดจอดจอด
เอ้ย โอ้
<laughs> ขึ้นขึ้น
ไอ้อุ้ม
incoming ขึ้นโอเคได้ละ <laughs> เอากระสุนหมด เมื่อกี้มันเฟลได้ไงผมสงสัย พี่ตาช่วยยิงหน่อย
ทำไมยิงไม่ได้วะอุ้มอ๋อเผลอกด F ดอก
แล้วใครยิงผมวะ
โอ้ยยิงมันดิ
มันยิงผมอยู่ตรงไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่บนตึกอะ ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน
จับไฟเหรอจับไฟเหรอจับไฟเหรอฮะ
อะไรเรียกใคร
อะไร
อืม เสียงสูงมาไกล
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ยิงมันยิงมัน
รถยิงรถยิงรถ
ยิงมันยิงมันโอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปุ่ม
ว่านี้แหละที่เราผิดพลาดกันแน่ๆเลย
ทำไมเหรอ
เสามันตกใส่หอ
เออน่าจะใช่
ไม่แน่นะ
แต่มันไม่เห็นเครื่องบินเราระเบิดเลย
ก็เครื่องบินไม่ระเบิดไง
แบบเราไม่ทันไม่มันระเบิดแบบไม่มีความรู้สึก บึ้มแล้วก็เฟลเลย
ครับก็รอบนี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะฮะ
ต้องผ่านไปด้วยดีอ่ะ เฮ้ยด้านนู้นด้านนี้เคลียร์ต้องด้านนู้นอีก
แล้วเดี๋ยวถ้าด่านต่อไปแคสก็ต่อได้นะไม่ว่าอะไร
วี ไปอยู่นั่นอยู่นั่น
ยิงมันดีอุ้ม
ผมหันเครื่องเนี่ย
ไฟโนโฮ
เรียบร้อยเคลียร์แล้ว โอ้โอ้มีสวนมีสวน
มีสวนเรานะสวนจตุจักร
ฮะ เฮ้ยอาร์พีจี โอ้วิตายิงตึกไปหมดเลย
เฮ้ยขอดูปั๊มหน่อยเดี๋ยว
โอ้ยจะชนอะไรเมื่อกี้ผมขับชนอะไรวะ
ชนเสาชนเสา
เออ ไอ้บนตึกวิตาเอาปั๊มเลย ตุ้ม ตุ้ม เอาปั๊มเลยเอาปั๊มเลย ไม่ยิงเหรอ ไอ้ตรงนู้นเยอะ
อุ้มภารกิจมันจะผ่านเมื่อไหร่วะเนี่ย
ก็เราต้องคุมกันพวกนี้ไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ คุมกันจนกลับมาขึ้นฮอจบ
จบเกม
แต่ก่อนจะคุ้มกันผ่านนะโหยากเย็นมาก อยู่ในปั๊มวะ เฮ้ยนั่นพิตาด้านขวา
ไหนขวาไหนขวาไหนขวาขวาขวาไหนวะ
9 นาฬิกา
ได้ยินเสียงเหมือนใครเขาปาก้อนหินใส่วะเนี่ย
<laughs> มาไงอีกเอ้ยด้านขวา พิตา ล็อกเลย
ล็อก9 นาฬิกาตีตีตีตูตูดยิงมาเลย
12
ยิงมาเลยตูม อุ้มมันมาอีกคันว่ะ
มีการล็อกเป้าตื้อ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 
อ้าวกระสุนไม่ออกอ้าวออกแล้วนี่วะ
กดล็อกปืนเลย
กินแล้วขี้เหรอ
อะไร
ยา ยาท้องเสีย
อะไรของพี่ตาอย่าลงเสีย
เอาอัดไปเลย10
เฮ้ย
เม็ดอัดไปเลย
อันนี้เนาะอย่าลงเสีย
ต้องอัด10 เม็ด
10 เมตรนี่ไงยิงหนึ่งอู้ RPG ผ่านหน้าเมื่อกี้ พี่ตาเอา RPG หน่อยด้านซ้าย
ยิงอยู่ยิง โอ้โห
เละ
ตึกพัง
โหดมากครับ พี่ตาเรานี่โหดใช้ได้เลย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครยิงปืนกลวะ
นี่2กับวันพวกเราต้องการหน่วย support กูมาแล้ว
แล้วพวกเราต้อง พวกเราต้องการ
ก็อะไร
พวกเราต้องการสายแท้งมาด้วย
มาแล้วเว้ย ยิงอันนี้ดีกว่ายิงอันนี้ให้มันร่วง เฮ้ย PPM เอามันวิตะ
อ้าว
มาเดี๋ยวผมให้พี่ตาล็อก เลย
ล็อกไม่ได้วะ
มัน reload กระสุนอยู่ เดี๋ยวน่าได้ยินเสียงล็อกโอ้ชิบหาย
โอ้โอ้จะพังแล้วโอ้ยเครื่องบิน
อ๋อพี่ตาล็อกเร็วล็อกเร็วล็อก
โอ้ โอ้
ยิงเลย ไปแล้ว
เอ้า
อะไร
ภารกิจจะจบยังวะต้องรอไอ้เนี่ยเข้าไปในฐานนู้นใช่ไหม วิ่งเข้าไปดิเร็วๆ
เดี๋ยวปรับมุมมองดูดิโอ้โหดูเครื่องดิเครื่องแม่งควันออก
ปรับไงอ่ะ
มากกด C อะกด C
เฮ้ยอย่างเฟี้ยว ทำไมอุ้มไม่ขับแบบกระตุกกระตุกอย่างนั้น
ประตูอะ
ช่างแม่งเหอะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายทอดสดเมืองอะไรไม่รู้
ควันขึ้นนะ เกิดการจลาจล
ที่ไหนไม่ทราบ
โอเค support ทีมอะคุมกันได้แล้วเอ้ย เอาพี่ตาเอาเลย ล็อกดิ
ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์อ้าว
โอ้ย double kill เลยเหรอ
นี่รถจี๊ปยังไม่คิวเลย
อ๋อเหรอ คิวยัง คิวยัง ไปยัง
ยิงระเบิดดิ ตูมเรียบร้อย
ออกไปด้านนู้น
ไปเราไปยิงโทรศัพท์กัน
mobile เฟสเอ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เราหลุด
โอ้ยโดนดิ
โอ้โอ้โอ้โดนยิง
เดี๋ยวรถลำนั้นนะ
มันรีเสร็จยังวะ
เอาเลยพี่ตา เฮ้ยรถจิ๊บรถจิ๊บ โอเค
อะไรอะไรโซนอะไรวะ
อ๋อมันบอกให้เราคุ้มกัน กับคุ้มกันต่อจนกลับไปถึงโซนที่โซนปลอดภัยอ่ะโซนที่เฮลิคอปเตอร์มารับได้ มันก็เลยวิ่งกลับมันวิ่งกลับทางเดิมไง
เพื่ออะไรเนี่ย ยิงมันยิงมัน
ตุ้ม เราไปยิงอะไรก้อนหิน
ยิงมันยิงมัน อุ้ย
เฮ้ยอะไรระเบิดวะ
ถังแก๊ส
อ๋อนึกว่าใครแม่งยิง มึงจะร้องทำไมกูมาช่วยแล้ว เฮ้ยนั่นที่กำแพง มันมาแล้วพี่ตารถอะไรวะ ทำไมมันไม่บอกชื่อ เอาเร็วเลย อัดแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ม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 
ได้อยู่ได้อยู่
ตูม เรียบร้อย เมื่อไหร่จะจบสักทีวะเนี่ย
ใกล้ละ
การที่อยู่บนเครื่องบินแล้วได้ยิงอย่างเดียวมันทรมาน
แต่มันก็เย็นนะมันตากแอร์
เอ้าทำไมอ่ะ
มันสบายมีแอร์ให้ตาก ไม่เหมือนข้างล่างวิ่งร้อนอยู่
มีแอร์ด้วยนะ วิ่งร้อน เย่
เฮ้ยเครื่องบินมารับแล้วนี่ไง
อ่ะแล้วเราต้องจอดกับเขาด้วย
จอดด้วยเหรอ
ใช่ใช่เราต้องจอดกับเขา
<laughs>
โอ้โห หน้าทิ่มอ่ะนะครับขอให้ทุกคนขึ้นฮออย่างปลอดภัย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ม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  เฮ้ย ไอ้อุ้ม ดีดีดี Yes sir
เย้
เย้ mission
แล้วก็จบไปอ่ะ mission ที่2ครับ
complete
ได้สกอร์10,000 กว่า เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน
เย้ จะไปต่อกันอีก map หนึ่งนะฮะ
mission หน้า
หน้าไหนฮะ
นาวิตาไง
กำ
สวัสดีครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I.